มันแห้งแล้วก็น้ำใส่จักหน่อย เดี๋ยวใส่พี่น้อง ขั้นสุดท้าย แล้วก็ใส่ใบหอมพร้อม ผักอันนั้นใบกะเพราพี่น้องครับ ใส่หลายรสใบกะเพรา ให้มันยุบ เอา 10 นาที โอ้ย หอมเลย สวัสดีครับพี่น้อง มา มา เอามา เอาไปใส่แล้วบัดนี้ มาพี่น้อง ขั่วตุ่นพี่น้องเอ้ย พิมพ์ ผู้มากินกับพี่น้อง ลุงกินนี่น้ำลุงปะ ขั่วตุ่น แซ่บๆ เลยพี่น้อง มาเรากินอาหารแบบอาหารป่านะ ขั่วตุ่น ขามัน กระดูกมันอ่อน มันหยำเลยพี่น้อง วันนี้จะเปิดฟาร์มแมวแล้วเนาะ <laughs> กินนำลุงปะเนี่ย น้ำลุงจะเปิดฟาร์มแมวแล้วพี่น้อง เก็บกินใบมะกรูดเลย หนังมันแซ่บแซ่บเลย เมื่อเงี้ยมีมาแต่น้องกับนางอ้นกับข่อย กินมาเปรี้ยว ขิงไค กระเทียม ใบมะกรูด เออ เท่านี้แหละ ขิงไค กระเทียม ใบมะกรูด เออ เท่านี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ
น้อง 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 ทุกคำด่า ทุกคำป้อย ให้มันเข้าโตสูเด้อ คำป้อยนะ คำดีๆ นะเข้าโตฉันนะจ๊ะ คำชั่วๆ นะโยนให้มึง โอเค ไปละพี่น้อง
กลับมาเดี๋ยวชี้แล้วนะ กลับมาเดี๋ยวชี้แล้วนะ กลับมาเดี๋ยวชี้แล้วนะ